สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้หมารวยพามาตามแนวทางแม่ปอเด้อนะครับงวดก่อนมันพากันถือเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับถือเต็มเต็มเลยนะครับวันนี้เพิ่นก็ฟันดีแล้วเพิ่นได้ตัวไหนเขาลองไปติดตามแนวทางของแม่ปอในงวดนี้เด้อนะครับไปกันเลยครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้หมารวยมาตามแนวทางของแม่ปอเขาพออ้างเด้อนะครับพอดี มาหน้านะครับก็ได้ยินเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ฝันครับฝันเนี่ยฝันเนี่ยเขาก็ลองไปติดตามนะครับ เออ ปลูกไว้ก็ได้กินบักแตงพี่น้องเอ้ยวันนี้พอดียำกบๆหน่อยเบิ่งดูเพิ่น แตงเพิ่นโอ้ปลูกน้ำปลาไว้ก็ได้กินเนาะ อืมนะครับเอาก็ลองถาม ความฝันของ ได้ยินข่าวว่าแม่ป้อพาถึงเลขอยู่วันกดก้อนน่ะนะ ถือคักคัก เอาไงก็ว่าถึงเลขคักแท้
มือเลขสิออกก็พากันพ้อเต่าซะแล้ว ก็พ้อเต่าพ่อเพิ่นก็ว่า ซื้อเบิ่ง มันเคยถือกหน้าเฮานั่นกันพ้อเต่าน่ะมันเก้าศูนย์ศูนย์เก้าพ่อว่า
เออ พ่อเต้าอยู่หน้าเนี่ย
แม่น
เห็นจังไหนคือพ่อล่ะ
หมาเห่าซะแล้ว
โอ้ผ่านมาเฮา
หมาเห่าเลยพากันไปเบิ่งซะแล้วอยู่สา ขึ้นจากสาซะแล้ว
อืม
ก็มาพ่อเพิ่นก็บอก เพิ่นก็เลยพากันเสี่ยงเบิ่งกับผัวกับเมียเพิ่น
อืม
สั่นก็บ่ได้กินดอก
ก็เลยว่ากันได้อีหลี
ได้อีหลี
ย้อนเห็นเต้าเลยเหรอวะเต้
แม่น
งวดนี้เห็นอีกไปครับงวดเนี่ย
บ่
ท่านได้พ่ออยู่บ่
บ่
อืม
มีสองเทื่อ
โอ้ปีหนึ่งเนี่ยพ่อสองเทีย พ่อต้องได้แม่นออกรถศูนย์หกเนี่ยศูนย์เก้าเนี่ย
ศูนย์เก้าบ่พลาดดอกเลยเต่า
อืม บ่พลาดเลยพ่อทำไหนเนาะ
เออ
อืม
ได้
ปีกายเพิ่นได้สองเทียนะครับสำหรับ เลขฝันเห็นเต่าน้ำใดว่ามีโชคโลดนะครับ
ถูกมันนี่เดี๋ยว
งวด นี่เพิ่นก็ว่าเพิ่น ถ้าได้เห็นเด้อนะครับ
แต่ฝันว่า ไปขี่รถขี่ลาไปนี่แหล้ว
มีแต่ฝันว่าได้ขี่รถเด้
เออ
รถเดียงแล้วเนี่ย
รถที่แตน
รถอีแตน
เออ
ไปจักคน
ไปก็บ่ย่างนี่แหล้ว
กับสามีเฮาเนี่ยเนาะ
อืมบ่ย่างก็ค่าย่านตั้งแต่รถพาลงทาง
ผู้ใดเป็นผู้ขับในฝัน
เจ็บบ่นี่แหล้วครับ
โอ้แม่พ่อครับเอง
<laughs> เกิดมาบ่เคยจับรถ <laughs> ฝันว่าได้ขี่รถขับรถ
เออ ก็ขี่ไปเรื่อยแล้วเด้
แม่น
วันนี้ได้ย่านตกบ่
เหลือ
เปลี่ยนกันขับบ่
บ่แล้ว ผู้อันซ้อนนั่นแหล้วย่านตก
อืม
มันสิลงทางมันสิลงทางมันลงดอก ขับดีปานนี่นี่สิไปลงทาง มันเคยสิไปลง
อืมฝันเท่านั้นบ่ครับ
เออ
ฝันจะโดนไปเนี่ย
ฝันเมื่อคืนนี่แหล้ว
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่บ่อ่าสดๆร้อนๆนะครับ
แม่น เออ
อืม แม่ปอตีตัวใดให้ตี
เดียวไป สี่สี่สี่ห้าไปจั่งซี้แหล้ว
โอ้สี่สี่สี่ห้าเนาะ
เออ ผู้ตีเป็นก็เดียว
เดี๋ยวเนาะ
เว้าสู่ฟังหรอก <laughs> เออ
รถอีแตนเนาะ รถอีแตน
เออ
รถก็อยู่สี่เนาะว่าไอ้วันรถเขาก็ว่าตีสี่ล้อเนาะ
เออ
เขาตีเป็นสี่
ยิ่งสี่ตัว
บ่สี่ก็ห้าว่ากลางคนแล้วแม่ปออายุเท่าใด
เออ เออ
แม่ปออายุเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
หกสิบเอ็ด
โอ้หกสิบเอ็ดโอ้หรืออาจจะเป็นอายุบ่ เป็นไปได้แน่นะครับอายุเพิ่นหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเลยขึ้นตัวเลขให้นะครับสำหรับในทางความฝันแม่ป้อเพิ่นว่าฝันได้ขี่รถเบิดขึ้นเป็นรถอีแตนนะครับ
<laughs>
ไปกับสามี ตัวแม่ป้อเองนี่เพิ่น ว่าเป็นผู้ขับมีแต่สามียันรถพาลงทางนะครับ
ก็บังคับบังคับรถได้
ตัวเมีย อืม ไอ้ที่
ขับรถได้ตลอด
อืมได้ตลอดเลย
เออ
บ่ลงข้างทางโอ้
บ่
ไอ้ที่ก็ที่เป็น ซีซีกับซีหาเนาะ
แม่น
อายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
เออ
ก็ตามนี้แหละครับความฝันของแม่ปอก็มาตามให้ เพิ่นก็มาเสียหญ้าไว้ หญ้าใครยังหญ้าไว้บ่หลายนะครับแต่ก็ เราแก่ๆคู่อยากหลายจักหน่อยเนาะนี่ แต่ว่าเรากลางๆว่าปานใดเป็นหญ้าเคี้ย ว่าเก็บไว้ง่วงเนี่ย
เก็บอยู่
โอ้จะได้เก็บเอาเจ้
เอาเฮ็ดจั่งซี้แล้วมันนั่นมันดินมันนั่นก็สั่นไป
อืม มาสั่นเอาไปง่วงเนาะ อืม เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มเด้อนะครับ เดี๋ยวมาเลยไปเขียนตัวเลขให้ก่อนนะ เดี๋ยวต้องเอาตัวเลขมาให้เบิ่งเด้อนะครับ
ก็พวกกันบักเขีย
อืม
เป็น ยูทูบ ยูทูบเขา
คือเสียบใช่ปะเต้
ยายเตี้ยตื่นตดคนทาง ร้อยเอ็ดเออทางนั้นอุดร
อืม ไม่ใช่แล้วมัน YouTube เก่งตัวแม่ปอนะ
เบิ่งแล้วเนาะ
<laughs> เอานะครับแม่ปอแล้วก็ฟังแล้วนะครับ
เบิ่ง
ว่าความฝันเพิ่นงวดนี้เพิ่นก็ตี นะครับ คือ เอา เพิ่นคือตีว่ามีนะครับได้ขี่รถเบิดคืนว่าซั่นว่า ไปกับสามีเป็นรถอีแตนนะครับ แม่ปอก็ตีว่าซีซีกับซีห้าห้าซีนี่แหละ นะครับ อายุเพิ่นหกสิบเอ็ดปีเด้อนะครับ
เสี่ยงดวงเบิ่ง
เสียงดวงเบิ่งแล้วไปเสียงเบิ่งเด้อพี่น้องหามักนำก่อนก็จังค่อยซื้อนะครับสำหรับแม่ปอเพิ่นว่า
มั่นใจก็คือ
ในชีวิตจริงนี่ขี่รถเป็นบ่ครับเนี่ย
บ่
ขี่รถบ่เป็นเลย
บ่
แต่ว่าในฝันนี่ขี่ดีโพด
แม่น
อืม
ผู้ขี่รถเป็นเพิ่นย้านตาย
ครับ แม่ปอก็เลยว่าเนี่ยล่ะขี่รถก็ตี รถซีเพิ่นซีนะครับ ก็ตีเป็นซีหรือเป็นห้าซีก็ได้
ขับเองผู้เดียว
แต่ว่าอายุผู้ฝันเนี่ยหกสิบเอ็ดปีเด้อนะครับ อืม ก็เป็นแนวทางของ แม่ปอนะครับเนาะในวันนี้นะครับแม่ปอเฮาเนี่ยล่ะ เจอเรื่อยบ่แม่นเด้อนะครับเพราะว่าหลง
เออ
<laughs> เพราะว่าเอิ้นเรื่อยมาตั้งหน่อยแล้วไงนะครับ เอานะครับ
ใหญ่กับน้องกันนี่แหละ
อืม ตัวนี้แหละแนวทางของเพิ่นนะครับก็ฝัน
เสียงเสียงเสียง
ไปเสี่ยงเบิ่ง หมดก้อนกับพากันมีโชค อืมเต่าเห็นเต่า
ปีใหม่ก็ได้โศกน้ำเต้า
เห็นเต่าซื้อกระถือเลขยืนคักอยู่
<laughs>
เห็น
ลูกเขยกับลูกสาวซื้อหมดเป็นพันเงินพุ่น
บ้านเขาบ่ได้หลายแต่ว่าซั่น
บัดอันบ่แล้วบ่ซื้อตัวอื่นนี่แล้วบัดพ่อกับแม่มาได้พ่อเต้าอยู่ที่พ่อกับแม่ยังบอกซื้อ
โอน โอ้ตั้งแต่
เพิ่นยังได้เห็น
เริ่มบ่ได้หลาย
เงินทุนขึ้นมา
เลยพอได้ทุนเด้อ
เออ
ให้มันเห็นตั้งหัวปีก็เลยสิได้เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าเป็นฝันดีดอกนะครับฝันแล้วก็ เป็นโชคเป็นลาภให้ลูกให้เต้า สำหรับเต้าเต้าบ่ได้ฝันนะครับแต่ว่าเลข เพิ่นนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นจังซี่ล่ะนะครับ ฝันว่าได้ขี่รถเบิดขึ้นขี่รถบ่เป็นก็ได้ อืม เฮาก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งนะครับเนาะ
แม่น
ให้มักนำกันจังซี่เด้อนะครับ
แม่น
อืม ใกล้แล้วไปครับนี่จักมื้อจักสิแล้วเนี่ยวันทงเนี่ย
ก็เอาอีกแค่
มื้อนึงแล้ววะเนี่ย
สองมือก็แล้วแล้ว
สองมื้อแล้วเนาะ
มันแล้วแล้ว
โอนพ้นแล้วแล้วอืมอ้อยหน้าได้ดีกว่าทำก็อยู่
ตรง
ไห้บ่
เออ
หน้าได้ดีกว่าบ่
แม่น
อืมคือดินมันบ่ได้แข็งเนาะ
แม่น
ดินไห้ดินหน้ามันก็งาม เมษาก็สิได้กินแล้วเนาะบักแตงนี่เนาะ
เออ
พี่น้องผู้ใดเคยกิน
นี่แล้ว
เคยปลูกไว้ใส่แตงจังซี่พี่น้อง เดี๋ยวหน่วยกำลังงามเลยเนี่ยเห็นบ่ เออนะครับ เป็นธรรมดาตัวเนี่ยปลูก
กินยามื้อวานนี่
ฮะ
พ่นยาว่า
โอ้พ่นฮอร์โมนบ่
แม่นทั้งฮอร์โมนทั้งยาฆ่าเพลี้ย
โอ้ให้พร้อม แต่ว่ามันลอยกินไว้ตัวนี้
เพราะมันเป็นเพลี้ยก็เลย
เออเออเอาสุดร้อยบิดอยู่บ่แม่นตัวนี้บ่ได้บิดแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ
สามมื้อสามมื้อยังมากิน
เอออ่าอีกสักสามสี่มื้อเพิ่นว่าต้องบิดได้เนาะ
ยังมากิน
ธรรมดาก็เป็นอาทิตย์พุ่นละนะครับสำหรับการฉีดยา ขั้นต่ำเพื่อเจ็ดมื้อเด้อนะครับ
แม่น
แต่ว่าอันนี้เฮาก็ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวพี่น้องสิมาลอย <laughs> เดี๋ยวเบียร์เด้ออย่ามาบ่บอกเด้อนะครับ
หมากดีโพดหมากงามพอ
เออบางงามเนาะมันนึงห้องห้องพื้นนะมันว่า
ห้องหวานปุ๋ยห้อง
ปุ๋ยห้องพื้นแล้วอันบักแตงเลยได้กินน้ำ
แม่น
เลยพ่อยบักแตงงามพร้อม
แกงบักอื้อต้นบักอื้อ
อืมอือก็มี
อื้ออยู่สายน่ะ
แม
สายทั้ง่
วันเนี่ยนะครับ เอาไงได้คิดทั้งอ้อยได้ทั้งบักแตง ได้ทั้งบักอือนะครับ เอาสำหรับพี่น้องข้อฝันนะครับของแม่ปอในวันนี้ก็ สรุปนะครับว่างวันนี้เพิ่นฝันดี
เสียงเบิ่งเสียงเบิ่ง
เราเสียงเบิ่งนะฝันว่าได้ขี่รถเบิดขึ้นเป็นรถอีแตนนะครับ ตัวเพิ่นเองตีก็ว่าหาร หาซีซีซีนะครับ อายุของแม่ปอหกสิบเอ็ดปีเด้อนะครับก็ลองเบิ่งหาโชคหาหมานในความฝันของเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็ได้ยินนางอ้างว่าก็ฝันขี่รถคือกัน
ตั้งตั้งเทียดวงตั้งเทียดวงขึ้นเนาะ
เออดวงกันใช้ปีใหม่อะเด้
คนบ่แน่เด้ <laughs>
แต่เขาปีใหม่แล้วก็ว่าแน่ละปีนี้อาจจะเป็นของเฮาก็ได้
แม่น เพิ่นว่าอยู่เด้คันอายุเจ็ดอันศูนย์เจ็ดเนี่ยมันจะนั่นแล้วเด้
เออ เออ
จะมีวาสนาเพิ่นว่าฟังเพิ่นว่าดอกหว่า
อืม เออขอแต่ว่าบ่ได้นอนอยู่นอนกินพอ
แม่น
<laughs> เออว่าวิศวนาได้เงินได้ทองคืออยู่แต่หามานอนอยู่นอนกินเด้
<laughs> เฮ็ด เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดจังมีคือเพิ่นว่า
อ เออบ่อยากได้บ่ได้ได้นอนอยู่นอนกินนะครับ <laughs> จะได้กินข้าวต้มมานะอ่าสำหรับขอบคุณแม่ปอแล้วครับที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
เฮ็ดก็ได้กินบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแหละ
อ่างวดนี้ให้โชคหมานน้ำเพิ่นเด้อนะครับวันผ่านเพิ่นก็มีโชคกับเต้านี่แหละนะครับ ก็ได้โชคพอได้ใส่อยู่นะครับครับว่าแน่นะครับ
เที่ยมาอีก
หามมีเตาอีกเดี๋ยวมาไทยเด้อนะเพิ่นว่าไปเขาไปหาบ่ได้เด้อนะครับ มันต้องให้พ่อเอง
พ่อเอง
แล้วไปหาพ่อเดี๋ยวมันว่าเป็นโชคกันบ่
มาเองบ่ได้ เฮาไปหาพ่อเขาบ่อ้อนนั่น
มันว่าเป็นเลข
บ่
เพิ่นบ่ได้มาให้เฮาเนาะ
เพิ่นมาให้เฮา
อืม
เพิ่นมาให้เฮาคือมันได้โลด
เอาก็ลองเบิ่งพี่น้อง เป็นคือกันบ่หาไปพ่อเต่าก็ลองซื้อเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเบิ่งเด้อหามีโชคคือเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ